สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูจิรัชญา วงษ์ภูดิศนะคะ สอนรายวิชาอาหารหลากรสค่ะ ในสัปดาห์นี้ครูขออนุญาตอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาเข้าครัวกันนะคะ เราจะทำเมนูง่ายๆ ที่ทุกบ้านมีวัตถุดิบอยู่แล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ครูจะพาทำเมนูอะไร วันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนเข้าครัวมาทำเมนูข้าวผัดไข่ค่ะ ข้าวผัดไข่ประกอบไปด้วย หนึ่ง ข้าวสวยนะคะ สอง ไข่ค่ะ วันนี้ครูใช้ไข่สี่ฟองนะคะ ต้นหอมซอย กระเทียมสับ แครอทหั่นเต๋า เรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ ซอสหอยนางรม ซอสซีอิ๊วฝาเขียว น้ำมันพืช แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเครื่องปรุงนะคะ นักเรียนสามารถหาได้ตามท้องตลาดเลยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องตั้งกระทะก่อนค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ในขณะนี้เรารอให้กระทะร้อนก่อนนะคะ เมื่อกระทะร้อนได้ที่แล้ว เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ กะให้พอดีกับข้าวนะคะ เมื่อเราใส่น้ำมันพืชลงไป รอให้น้ำมันพืชร้อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะคะ ให้เหลืองหอมห้ามไหม้นะคะ รอสักพักนะ ให้กระเทียมเปลี่ยนสีก่อนนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่ทำได้ที่บ้านแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เมื่อกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ครูก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เราจะยีไข่แดงให้ออกจากไข่ขาวเล็กน้อยนะคะ รอสักพักให้ไข่เขาเซ็ตตัวนะคะ เมื่อไข่เซ็ตตัวดีแล้ว เราก็ใส่ข้าวสวยลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้ข้าวสวยกับไข่เข้ากันดีนะคะ เป็นยังไงคะ สีสันเริ่มน่ารับประทานแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนค่ะ นั่นก็คือแครอทนะคะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อยใส่ได้เลยนะคะ เราก็ผัดให้ข้าวไข่แครอทเข้ากันนะคะ ระหว่างนี้นักเรียนอย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ข้าวเราแฉะค่ะเห็นไหมคะว่าข้าวเราจะต้องไม่ติดกระทะนะคะ รอให้เขาเซตตัวสักครู่นะคะ หลังจากนี้เรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะเกลือเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ผัดอีกรอบค่ะ จนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะตอนนี้ข้าวผัดของเราเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ผัดอีกรอบนึงค่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตักเสิร์ฟกันเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ เมนูข้าวผัดไข่พร้อมเสิร์ฟค่ะ Enjoy นะคะ